ผมขอใช้เหล็กไหล มันกระซิบอะไรกันนะ มันอยู่ไว้เด็กคนนี้
มาดิ
อะไรมึงเนี่ยฮะ
มาดิ
อ้าว มึงมาทำอะไรฮะ ฮะมึงมาทำอะไรฮะมึงมาทำอะไร ฮะ มาทำอะไรฮะ มึงมาทำอะไรเฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้มึงเล่นทีเพอร์นี่ว่ะ
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะ แล้วก็วันนี้นะทุกคน ผมจะตามเข้าไปหาไอ้บุญน้อยนะที่มันส่งลูกน้องมา สามคนนะทุกคนสามคนเพื่อจะมาเอาเหล็กไหลจากผมนะแล้วก็วันนี้ทุกคนผมจะเข้าไปคุยกับมันเลย แบบ ไม่รู้อะนะเข้าไปคุยกับมันทำไมมันต้องส่งลูกน้องมาตั้งสามคนนะ คือมันอยากได้อะไรขนาดนั้นวะผมก็ไม่เข้าใจมันนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาเป็นช่วงประมาณ สิบโมงเกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่า วันนี้ผมจะเจอมันหรือเปล่าแต่ถ้าผมไม่เจอนะ ผมจะลอง เดินตามหามันให้ทั่วเลยนะ ตามหาแบบ เอาให้เจอทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็มาคนเดียวเช่นเคยนะทุกคน โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน
นี่เลยนะทุกคนวันนี้คือ ผมจะ มุ่งตรงไปยัง ตรงที่ผมเจอมันบ่อยๆเลยนะอืม คือรอบที่แล้วที่ผมเจอมันครั้งล่าสุดแล้วนะก็คือ ครั้งที่ผมปฏิเสธการให้เหล็กไหลมันนะผมไม่ให้มันนะมันโมโหมากทุกคนมันบอกว่ามันจะส่งลูกน้องหรือว่าลูกน้องไอ้โผล่อะไรสักอย่างหนึ่งอะมันพูดเดี๋ยวนะ เนี่ยผมก็จะมาตาม ตามคุยกับมันเลยเพราะว่าเมื่อวานผมเจอเลยนะ สามคนคือตอนแรกผม ผมคิดว่าพวกเข้าป่านะ มันมาปุ๊บมันบอกว่าไอ้น้อง ผมก็บอกสวัสดีครับอะไรประมาณนั้นใช่ไหมแล้วก็มันบอกว่าไอ้บุญน้อยให้กูมาเอาเหล็กไหลมันพูดแบบนี้นะแบบผมจำเสียงมันได้นะมันบอกไอ้บุญน้อยให้กูมาเอาเหล็กไหลเพราะว่าผมก็ ผมก็ลองคิดมาเอาเหล็กไหลอ๋อน่าจะบุญน้อยผมก็เลยนั่นแหละวิ่งแล้วก็ หาอ้างไปเรื่อยทุกคนเมื่อวานนี้คือผมอ้างสุดๆเลยแต่ระหว่างวิ่งอะนะ ผมได้เก็บเหล็กไหลเข้าไปในกระเป๋า ผมเปิดซิปแบบเปิดมือหลังอะนะแบบไม่ได้มองอะทุกคนเปิดเสร็จแล้วก็ล้วงใส่เข้าเป๋าเพราะว่า ยังไงผมก็จะให้ มันค้นกระเป๋าผมถ้ามันไม่เจอมันคงไม่ต้องการละ ผมก็โยนกระเป๋าให้มันเลย ผมรู้สึกว่า เหมือนมีคนมาเลยนะตรงนี้ เหมือนมีคนมาเลย ดูดิ มันแบบเหมือนมีคนเดินอยู่อะ มีนกด้วยนะ คล้ายๆเสียงแพะเลย นะหรือว่าเสียงวัว เสียงคล้ายๆของกระดิ่งเลยนะหรือว่าจะเป็นวัวแพะวะ เพราะว่ามันบอกว่ามันเลี้ยงทั้งวัวเลี้ยงทั้งแพะเพราะว่า ผมเคยได้ยินเสียงนะแล้วก็เจอมันแล้วก็มันเคยบอกว่าเป็นวัวของมันนะ ไม่แน่นะเนี่ย อยู่ใกล้ๆนี่เลย แต่ผมก็ไม่สนใจ เพราะว่าวันนี้คือผมจะมาตามหา ไอ้บุญน้อยนะ ผมหมั่นมันมากเลยทุกคน ส่งลูกน้องมาหาผมตั้งสามคนอะ นี่มีรูหนูด้วยด้วยคน รูหนูเยอะจัดเลย เสียงเสียงอยู่ข้างๆนี่เลยนะ น่าจะเป็นวัวของไอ้แพะแน่แน่ เหมือนเหมือนมีคนเลย มีใครมาบ้างนั่นน่ะ แป๊บหนึ่งนะ มีเด็กเมื่อวาน แล้วก็ ไอ้บุญน้อย นะผมจำมันได้ผมจำมันได้ แป๊บนึงแป๊บนึง อยู่กันตั้งสามคนเลยอะ ผมเดินไปตรงๆไม่ได้ทุกคนผมขออ้อมนะ โอ้โหมันอยู่กันพร้อมเลยวะ อยู่กันอย่างพร้อมเลยนะ อยู่กันแบบโคตรพร้อมเลยอะ แป๊บนึง ผมว่าผมต้อง ขอตั้งกล้องแป๊บนึง เออตรงนี้ตรงนี้ มันจะดังบอกว่า นั่นไง ไอ้ไอ้ตัวเล็กนี่มันจะเห็นผมป่าวะ ไอ้ตัวเล็กอะนะ เดี๋ยวผมขอหยิบเหล็กไหลก่อนนะ ผมว่าผมต้องใช้อันนี้แน่ ผมขอใช้เหล็กไหล เหมือนมันกระซิบอะไรกันนะ มันเห็นผมหรือเปล่าวะ คล้ายๆมันเห็นผมเลยนะ มันกระซิบกันทุกคน แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ เหมือนไอ้ตัวเล็กมันเห็นผมเลย ไอ้หัวแดงๆนั่นน่ะนะ คล้ายๆมันเห็นผมเลยทุกคน เพราะว่ามันมันมองมาทางผมใช่ไหมล่ะมันก็
มันไปมันไปบอกไอ้บุญน้อยเออน่าจะบุญน้อย มันไปกระซิบข้างๆหูไอ้บุญน้อยเสร็จแล้วก็มันก็หันมามองผมนิดนึง มันหันมามองผมแล้วก็พวกมันก็กระซิบกันเหมือนวางแผนอะไรหรือเปล่าวะ แป๊บหนึ่งนะ ผมขอเก็บเหล็กไหลไว้ในตัวเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมว่าอันตรายแน่ๆเลย ไม่ได้ไม่ได้ประมาทไม่ได้เลยครั้งนี้ เดี๋ยวตามไปดูตามไปดูเมื่อกี้ผมเห็นมันลงไปด้านล่างนะ มันกระซิบกันผมเห็นชัดเลย มีกันอยู่สามคนเหมือนเดิมนะ เฮ้ย เหมือนเจออะไรแดงๆเลยมานั่นน่ะ ทุกคนเจอป่ะ เออ มันอยู่ไว้เด็กคนนี้
มาดิ
อะไรมึงเนี่ยฮะ
มาดิ
มาดิอะไร
มาดิ มาดิ
อะไรมึงเนี่ย
มาดิ
มันอยู่คนเดียวเหรอ มาดิอะไรมึงไอหัวแดง
มึงอะมาดิมาดิ
มึงไงก็จับมึงได้นะ ไอเด็กเวร มึงอยากโดนหรือไง ฮะ ไอ้หนูน้อยหมวกแดงมาให้พี่จับพี่มาเร็ว มามามา ไม่มีใครซ่อนแน่นะ มานี่มาให้พี่จับเร็ว มานี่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  อ้าว มาทำอะไรฮะ ฮะมาทำอะไรฮะมึงมาทำอะไร ฮะ มาทำอะไรฮะ มึงมาทำอะไรเฮ้ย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  เฮ้ย ไอ้มึงเล่นทีเพ้อนี่ว่ะ ฮะ อะไรวะ มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย โอ้ยแต่มึงเล่นทีเผลอไอ้เวรเอ้ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเป็นไรวะ เฮ้ยเป็นไร
แป๊บนึงนะแป๊บนึง คือ เกิดอะไรขึ้นมันเหยียบน้ำเหรอหรือว่าอะไรมันวะ เมื่อกี้ผมเข้าไปถีบไอ้เด็กคนนั้น แล้วก็ไอ้สองคนนั้นมันก็เข้ามาจับผมเลย จับเสร็จแล้วก็มันผลักผมล้มนะผมถ้าถึงได้เลยว่า มันผลักผมล้มเสร็จแล้วก็ คือมันผลักผมเสร็จแล้วก็มันลุมจับผมกันเลยนะสามคนอ่ะผมเห็นเลยไอ้เด็กคนนั้นมันลุกมาจับผมด้วย แล้วก็แล้วก็อะไรนะ มันปล่อยผมปล่อยพร้อมกันเลยนะปล่อยปุ๊บเอามือนะที่จับผมอ่ะ ปล่อยพร้อมกันเสร็จแล้วก็วิ่งแล้วก็ร้องแล้วก็อะไรแสบๆนั่นแหละ หรือว่ามันจะเป็นเหล็กไหลที่ผมเก็บไว้ในตัววะเนี่ยทุกคน ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าผม หยิบมาใช้ในตัวมันจับตัวผมปุ๊บมันร้อนเลยอ่ะ คือผมตอนแรกใช่ไหมผมหยิบในกระเป๋าผมแล้วก็ผมท่องว่า ผมท่องในใจนะคือวันนี้คือขอให้ผมปลอดภัยก็คือ คุ้มครองผมอะไรประมาณนั้นนะผมพูดในใจนะ ผมว่าอยู่ที่เหล็กไหลแน่ๆเลย คือเมื่อกี้มีไอ้บุญน้อยแล้วก็ไอ้คนเมื่อวานแล้วก็ไอ้เด็กเมื่อวานเหมือนกันแต่เด็กเมื่อวานน่ะ ผมว่านะทุกคนที่มันกระซิบกันน่ะ มันวางแผนจะจับผม เพราะไอ้เด็กคนนั้นมันเจอผมใช่ปะล่ะ เพราะว่ามันน่าจะให้ ใครสักคนแหละมันลงมาทางนี้กันใช่ไหมล่ะแล้วก็ แอบหลังหินนั่นหรือเปล่า ไม่แน่ก็แถวนั้นน่ะเพราะว่าผมมองไปทางนี้ผมไม่เจอใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยตามไปเด็กคนนั้นเลยตามไปเด็กคนนั้นไปเลยแล้วมันบอกมาดิก็คือกวนตีนอยู่อะ ผมเข้าใจแผนพวกมันละ มันให้ไอ้หมวกแดงนั่นน่ะนะล่อล่อคือแบบล่อล่อแบบเอาตัวมันน่ะไปล่อให้ผมตามไปใช่ไหมล่ะแล้วก็ไอ้สองคนนั้นจะมาจับผม ก็จังหวะที่ ผมกำลังถีบปุ๊บไอ้สองคนนั้นมาพอดีเลย แล้วก็มันจับผมเสร็จแล้วก็มันก็รีบปล่อยผมเลยนะ เฮ้ย มาเน่ดิ คือแบบเล่นทีเผลออยู่นะเล่นทีเผลออยู่ ไอ้บุญน้อยอ่ะไอ้บุญน้อยน่าจะวางแผน ไอ้แต่แผนพวกมันก็ถือว่าเข้าท่านะแต่แค่เฮ้ยถ้าสมมุติผมไม่มีเหล็กไหลขึ้นมาใช่ปะล่ะ ผมเจ็บตัวแน่เหมือนมันมาว่ะมึงมาเหรอ กูได้ยินเสียงพวกมึงนะ เฮ้ย
ในตัวมึงมีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
มึงรู้ ไหลอยู่ที่มึง
มึงอย่ามามั่วไอ้บุญน้อย
มึงส่งเหล็กไหลมา
ไอ้หมวกแดงมันอยู่ไหน มึงกวนตีนยังวะ
เรียกกูทำไม
เออเรียกกูทำไมมึงมาหากูนี่มา
มึงนี่ชอบรังแกเด็กว่ะ
มึงก็ชอบเล่นทีเผลอพวกมึงสองสามคนน่ะ
กูบอกให้มึงส่งเหล็กไหลมา ก็กูอยากสั่งสอนมึงไง
คือเหล็กไหลใช่ไหม ของกูมีมูลค่านะเว้ย
มันต้องแลกด้วยความดี มันต้องแลกมันด้วยความดี
แล้วกูไม่ดีตรงไหน
ให้กูพูดไหม
อืม
ให้กูพูดไหมบุญน้อยมึงอะ มึงจับเด็ก
ส่งเหล็กไหลมาดีๆซะ
คือที่มึงจับเด็กแล้วเด็กหายนั่นน่ะเออนั่นแหละความชั่วของมึงเลยนั่นน่ะ มึงอะไม่ดีสักอย่างหรอกบอกเลย
แล้วมึงดีตรงไหน
ทุกอย่าง
เอาอะไรมาวัด
ทุกอย่าง เนี่ยตอนเนี้ยกูรู้สึกได้เลยว่ากูน่าจะดีกว่ามึงอะ ไอเด็กคนนั้นเองไอเด็กคนนั้นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวแดงๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ยอมส่งเหล็กไหลมาดีๆ
ไม่ส่งดี กูส่งแบบไม่ดี ไอหมวกแดงนี่มึงอยากกวนตีนนะหมวกแดงนะ
ไหลมึง
มองหน้ากูส้นตีนเนี่ย
ใช่เราต้องเข้าไปลุมมันละหาอาวุธ
มึงเข้ามา
พูดจากันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ต้องใช้กำลัง
มันต้องใช้ไม้มันต้องใช้ไม้เนี่ย
แต่วันนี้กูไม่ได้เหล็กไหลกูไม่ยอม
ถ้าวันนี้
เอาไอ้หนู
เอาไอ้หนู หนูน้อยหมวกแดงนรก
เอาไปสั่งสอนมัน
มึงเข้ามามึงเข้ามากูจะลองใช้กูจะขอใช้ของของกูหน่อยมึงเข้ามามึงเข้ามา กูเอาแบบง่ายๆเลยนะ
มึงคิดว่ามึงมีคนเดียวมึงจะสู้พวกกูได้เหรอ
มึงเข้ามามึงเข้ามากูขอเอาแบบง่ายๆก่อนเลยมา แบบง่ายๆแล้วกูจะดูพวกมึงจะทนพิษบาดแผลหน่อยหรือเปล่า ไอ้หมวกแดงมาด้วยมึงไอ้ตัวหนึ่ง มันตีนมันตีนมามึงเข้ามามึงเข้ามาให้บุญน้อยมึงก่อนเลยมา
ส่งเหล็กไหลมาดีๆ กูไม่อยากทำร้ายมึง
มึงอยากโดนก่อนใช่ไหมหมวกแดง
เอาไปลุมมันเลย
มึงรับ
สู้พวกเราไม่ไหวหรอก
มึงรับสิ่งสิ่งนี้ไปนะ
คนเดียว
จ้าเชีย
เอามา
เอาไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมึงเป็นไรมึงขยับกันทำไม
แน่จริงมึงก็เดินมา
กูจะเดินให้เสียแรงทำไมนี่ มามึงมากูขอใช้
ระวัง
อะไร
ระวังตัวด้วย
มึงอย่าเออ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กูรู้มึงคิดจะทำอะไร กูไม่อยากเข้าไปทำร้ายมึง ส่งเหล็กไหลมา ส่งมา
ไปกิน ไอ้หัวแดงเอาไปกิน
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเคืองไอ้หัวแดงเนี่ย เอาไข่มาดึงดิ
มึงชอบรังแกเด็กจังวะ
กูชอบเด็กเด็กกวนตีนเนี่ย
แน่จริงมึงก็ออกมา
กูยังไม่ได้ไปไหนเลยมึงบ้า มึงบ้าหรือเปล่า
หัวมึงอยากแตกไหม
<laughs> อยากเด้ หัวกูอยากสีแดงแบบไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
กูไม่อยากเข้าไปทำร้ายมึง
เอ๊ะเอาดีๆไม่อยากขาวหรือว่ายังไง ฮะ
กูบอกให้ส่งมันมาดีๆเฮ้ยล้อมมัน
ล้อมมันมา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 ทีละคนทีละคนมา มึงเอาก่อนเลยไหมมึงอะฮะ
กูไม่เคยกลัวมึง
มึงมาเออมามามา เอาสิ่งสิ่งนี้ไปกิน สะเอา
เฮ้ย
มึงมาทางนี้ไอ้บุญน้อยมึงมากูเลยมึงมา
กูไม่ยอมนะ
มึงมึงมา มึงโผล่หัวขึ้นมาดิ โผล่โผล่หัวมา เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเผลอมึงอย่ามึงอย่าเล่นผีเผลอ มึงมามึงมา
ไม่ยอมนะ
เกือบโดนกูแล้วแต่ก็ไม่โดนว่ะ เพราะกูยังมีของที่คุ้มครองกูอยู่
เอามันไป
มึงปล่อยกูง่ายจังวะ
บอกให้มึงส่งเหล็กไหลมา
มึงต้องแลกมาด้วยความดี กูก็บอกอยู่
แล้วกูไม่ดีตรงไหน
ถ้ากูพูดก็ไม่หมด มันสะท้อนกลับไปหามึงมึงเห็นไหม
ติดน้ำมันดิ
ก็ใช่ไงเลยสะท้อนกลับถ้าไม่ติดมันก็มาหากู พวกมึงนี่ชั่วจังวะ
มึงยอมส่งมันมาดิๆเอามันไป
มึงคิดให้ดีๆ
อย่าให้มันหนีไปได้กูไม่ยอมปล่อยมึงไว้แน่
ไอ้หมวกแดง กูอยากเจอไอ้หมวกแดงสุดแล้วกูเคืองมันว่ะ
มึงจะยุ่งอะไรกับเด็ก
เดี๋ยว
เกี่ยวกับพวกกูสองคนนี้
สักวันมึงจะเจอมันถูกมัดกูจะมัดมันเอง มึงเคยกิน อาร์ พี จี ไหมฮะ อาร์ พี จี ยิง เฮ้ย มึงเคยกิน อาร์ พี จี ไหม
มึงจะหนีไปไหนได้วะ
หนีได้ดิ
วันนี้กูไม่ได้เหล็กไหล
ที่นี่มันทางของกู
กูไม่ยอม
อ้าวตากูต้อนพวกมึงบ้างแล้วเว้ย เอาหินไปกิน มามึงต้อนกูแล้วใช่ไหม มึงต้อนกูมาสุดทางแล้ว ไอ้บุญน้อย มึงเอาก่อนเลย มึงเอาก่อนเลยบุญน้อย
โอ้ยเฮ้ยอย่าไปกลัวมันเรามีเยอะกว่าเฮ้ยมึงยอมแล้วเหรอ เฮ้ยยอด
มึง
เอ้ย
มึงมาดิ โอ้โห เรียบร้อยเลย กระจอกจัด เมื่อกี้ผม โยนมันโดนเต็มเต็มเลยนะ แบบเต็มเต็มขาเลยอะ นั่นไง มึงฝากกูทุกๆครั้งอะ กูว่าแล้วกูต้องได้ยินคำนี้ฝากไว้ก่อน เป็นสิบสิบคำแล้วนะที่มึงพูดกับกูเนี่ย รีบมาเอาด้วยไม่รับฝากนานนะเว้ย ฝากไว้บ่อยจัด โอเคทุกคน เดี๋ยว คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคน ผมไม่คิดเลยนะว่าเหล็กไหลนี่มันจะแบบว่า ยังไงก็คือแบบว่ามัน มันดีนะทุกคนแบบว่าพวกมันใช่ไหมมันจับตัวผมเสร็จโอ้ผมว่าดีอะผมว่าผมต้องพกไว้ตลอดเลยนะ เก็บไว้ในตัวมันจะดีสุด เพราะว่าบางทีในกระเป๋ามันอยู่กับเราไม่ตลอดนะ ผมน่าจะไปกันละ แต่เด็กหมวกแดงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันสักวันหนึ่งเดี๋ยว คนตีเนี่ยนะมาดิมาดิผมเคืองตรงที่มาดิแล้ว ตอนผมไปเนี่ยเหมือนตอนควายเข้าคอกอะ <laughs> ตอนผมไปโดนจับดีนะที่ เหล็กไหลก้อนนี้ช่วยผม โอเคทุกคนงั้นก็ น่าจะเจอกันคลิปหน้าเลยครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน